สวัสดีครับ พบกับทางช่อง Krunoy สี่สองแปดเก้า Channel อีกเช่นเคยครับ กับ แอมเวย์ ความสุขปลูกได้ by แอมเวย์ นะครับ วันนี้นะครับมาทำการนะครับ ฉีดพ่นนะครับปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยคุณภาพสูงนะครับ จาก นิวทริแพลนนะครับของ แอมเวย์ นะครับ ก็จัดไปนี่น่าจะครบทุกสูตรเลยนะครับ ตั้งแต่บำรุงใบนะครับ บำรุงต้นนะครับ เพิ่มภูมิต้านทานนะครับ ให้กับต้นทุเรียนนะครับ โดย นิวทริแพลนซินพลัสนะครับผมนะแล้วก็สูตรนะครับบำรุงรากนะครับนะตัวซอยพัดนะครับ ตัวซอยพลัสตัวนี้จะทำการบำรุงรากพร้อมกับเติมนะครับในส่วนของตัวอินทรีย์เคมีนะครับ ซึ่งจะทำให้ดินร่วนซุยนะครับทำให้รากของทุเรียนนะครับ รากของทุเรียนสามารถที่จะมีการเจริญเติบโตนะครับนะครับ สามารถที่จะดึงอาหารนะครับไปใช้ได้นะครับเมื่อวานนี้ก็ได้ทำการทดสอบนะครับ ตัวปุ๋ยซอยพัดนะครับ ฉีดพ่นทางดินไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ปกติแล้วนะครับ บริเวณดินนะครับ ดินโคนต้นนะครับของต้นทุเรียนนะครับจะไม่ค่อยมีไส้เดือนนะครับ มากเท่าไหร่นะครับ แต่พอหลังจากที่มีการฉีดพ่นครับ ปุ๋ยซอยพลัสนะครับ ของนิวทริแพลนนะครับ ผลปรากฏว่านะครับ ทั้งหอยนะครับ ทั้งไส้เดือนนะครับ มาอาศัยอยู่นะครับนะมากขึ้นนะครับ สังเกตนะครับ จะมีมูลไส้เดือนนะครับนะบริเวณใต้โคนต้นนะครับของทุเรียนนะครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับก็ถ่ายทำให้ดูก่อนนะครับอ่าทีนี้นะครับมาดูนะครับ บริเวณโคนต้นนะครับ บริเวณโคนต้น ก็จะเป็นลักษณะสีเขียวๆแบบนี้นะครับเมื่อวานนี้นะครับก็ได้ทำการฉีดพ่นตัวกำจัดเชื้อรานะครับของไตโคโดมานะครับ ก็จะมีแอปซ่าด้วยนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นนะครับ ปุ๋ยทางดินนะครับซอยพัดแล้วก็วันนี้นะครับจัดเต็มครับ จัดเต็ม แบบชุดใหญ่เลยนะครับเต็มคาราเบล ก็ ฉีดพ่นนะครับปุ๋ยทางใบนะครับครบทุกสูตรเลยนะครับ ของ นิวทริแพนนะครับนะเท่าที่มีนะครับผมเท่าที่มี นะครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบประสิทธิภาพนะครับของปุ๋ยด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นยอดใหม่นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ อ่ะอันนี้ถ่ายทำให้ดูนะครับ สำหรับการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนะครับ เราได้ทดสอบนะครับฉีดพ่นไปแล้ว เมื่อ ผ่านไปแล้วเกือบ ครบหนึ่งเดือนนะครับ ได้สามสัปดาห์นะครับ ยอดนะครับของทุเรียน ก็ นะครับ มีการแทงยอดนะครับ นะใบมีสีเขียว นะครับ สวยงามมากครับท่านผู้ชม นะครับอันนี้เป็นทุเรียนหลังบ้านนะครับ ทุเรียนหลังบ้านนะครับ อัตราการแตกยอดนี่สูงมากๆเลยนะครับ สูงมากๆเลยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับต้นทุเรียน นะครับเป็นทุเรียนหมอนทองนะครับประสบปัญหา คือ นะครับ ลักษณะใบเนี่ยจะเป็นใบเหมือนเป็นใบไหม้นะครับแล้วก็จะมี เชื้อรานะครับเกิดขึ้นด้วยนะครับ นะ ทางผู้ปลูกเองนะครับก็ได้ศึกษาเรียนรู้นะครับเรียนรู้ไปด้วยนะครับ โดยการแก้ปัญหานะครับอันดับแรกเลยคืองดใส่ปุ๋ยเคมี นะครับ แล้วก็เน้นปุ๋ยทางใบนะครับแล้วก็พยายามใช้ปุ๋ยสูตรเย็นนะครับผมสูตรเย็น นะครับ ก็ให้น้ำตามปกตินะครับวันละหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนหลังบ้านนะครับสังเกตการ แตกยอด น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับท่านผู้ชม แตกทุกยอดนะครับ แตกทุกยอด อันนี้เป็นช่วงการฟื้นฟูนะครับฟื้นฟู นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับใบเขาจะจะดูโทรมมากๆเลยนะครับนะ แล้วก็ยอดนะครับ คือไม่มีการแตกยอดเอาง่ายๆนะครับคือ ตอนนี้กิ่งนี้ก็กำลังจะฟื้นฟูใหม่นะครับเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูนะครับสำหรับ ด้านบน นะครับด้านบนของต้นอันนี้ก็มีการแตกยอดสวยงามมากนะครับ สวยงามมาก ใบนะครับ ที่ ขึ้นมาใหม่นะครับจะ มีสีเขียวนะครับแล้วก็มี ลักษณะนะครับ สีสีเขียวเข้มแล้วก็ใบใหญ่ นะครับ ก็ นะครับเป็นการบ่งบอกถึงระบบการทำงานของรากนะครับตอนนี้ นะครับเริ่มที่จะกลับมาทำงานได้ตามปกติแล้วนะครับ สังเกตที่ใบนะครับ นี่ก็คือแตกยอดทั้งต้นเลยนะครับ แตกยอดทั้งต้นเลยนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาฉีดพ่นนะครับปุ๋ย ทางใบนะครับก็จะมี แคลเซียมโบรอนนะครับนิวทริแพน เอ จี นะครับ นิวทริแพน เอ็น พี เค นะครับซิงค์นะครับผม นิวทริแพนแคลเซียมโบรอนนะครับ ครบ แล้วก็นิวทริแพนไนโตรเจนนะครับ ตามด้วยแอปซ่านะครับผมตามนี้เลยนะครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ โอเคครับ ขออนุญาต เตรียมปุ๋ยนะครับก่อนที่จะมีการฉีดพ่นนิดนึงนะครับ อ่า สำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับ กับเกษตรหลังบ้านนะครับทุเรียนหมอนทองนะครับ ปลูกไว้เพื่อที่จะเป็นกรณีนะครับกรณีศึกษา นะครับก่อนหน้านี้นะครับผู้ปลูกเองก็ นะ ใจร้อนนะครับปลูกไปประมาณสามสิบต้นนะครับปรากฏว่าตายหมดเลยครับ ก็เลยกลับมาเรียนรู้ใหม่นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ว่า ทำไมทุเรียนนะครับถึง ถึงตายนะครับก็พบ ค้นพบหลายสาเหตุนะครับโอเคครับเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ก็ทุเรียนนะครับเป็นทุเรียน เป็นผลไม้นะครับส่งออกที่สำคัญนะครับของประเทศไทย ถือว่าเป็นการส่งออกนะครับอันดับหนึ่งเลยนะครับของโลกนะครับ นะครับน่าจะเป็นของโลกเนาะนะครับ ส่งไปขายที่ประเทศจีนนะครับแล้วก็ ประเทศต่างๆนะครับทั่วโลกนะครับก็ เป็นทุเรียนที่อร่อยนะครับแล้วก็มีคุณภาพนะครับทำให้ นะครับผู้ปลูกนะครับ ทางผมเองนะครับก็สนใจนะครับที่อยากจะเรียนรู้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูแลรักษาดีๆนะครับ นะเข้าใจธรรมชาติของทุเรียนนะครับคิดว่า ผลผลิตนะครับน่าจะเต็มร้อยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับว่าจะ เป็นผลผลเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมกับช่อง Krunoy สี่สองแปดเก้า นะครับความสุขปลูกได้ by เอ็ม วี สวัสดีครับ